สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านสวัสดีครับผมสัจธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาทำนายดวง คนที่เกิดวัน อาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับท่านใดจะมีโชคมีลาภนะครับวันที่ 16 กุมภานะครับ หรือถึงสิ้นเดือนเลยนะครับท่านใดจะมีโชคมีลาภเกณฑ์จะเป็นยังไงบ้าง เรามาทำนายดวงกันเลยนะครับเราจะมีให้ 1 2 3 4 5 6 7 ก็คือ 7 วันนะครับ7 วันผมเลือกมาอย่างละ5 ใบที่ 5 นะครับหมายถึงว่านับไป 5 ใบนะครับผมก็จะวาง 1 ใบ 1 วัน 1 วันก็คือครบ5 จำนวนนะครับ5 ใบต่อ 1 กองนะครับผม เราจะเริ่มการทำนายเลยครับวันแรกนะครับคือวันอาทิตย์นะครับ ท่านผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับยังไม่มีเงินมีทองแต่จะมีออเดอร์นะครับ จะมีออเดอร์เข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับจะมีคน นำข่าวสารเรื่องดีๆมาให้ท่านนะครับหรืออาจจะเอางานมาให้ท่านนะครับอยู่ที่ท่านตัดสินใจจะรับหรือไม่รับหรือว่า ท่านจะ ตัดสินใจ จะรับงานนี้หรือไม่รับงานนี้หรือว่าต้องทำให้ท่านหนักใจหนักอกหนักใจนะครับปัญหาบางเรื่องนะ คือหมายถึงว่าอาจจะมีปัญหาบางเรื่องหรืออาจจะมีงานให้ทำเป็นบางอย่างบาง อย่างนะครับทำให้ท่านต้องตัดสินใจมีแนวทางว่า ท่านจะต้องเดินหน้าต่อไปยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมวันอาทิตย์ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับ ถ้ามีก็เป็นบางคนนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีนะครับก็เสี่ยงโชคน้อยๆหน่อยนะครับผม ต่อผู้ที่เกิดวัน จันทร์นะครับโอ้วันจันทร์นี่ครับคือหมายถึงว่าการหมุนเงินหมุนทองนะครับจะมีโชคมีลาภนะครับเล็กๆน้อยๆครับจากสิ่งที่ท่านไปขอพรไหว้พระมานะครับผมจะมีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้ระวัง ปวดหัวปวดตัวหน่อยนะครับผม นะครับ อาจจะมีปัญหาด้านท้องผูก หรืออาจจะเวียนหัวไมเกรนขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับปัญหาก็จะมีปัญหาเข้ามารุมเร้าต่างๆเข้ามานะครับอาจจะทำให้ท่านช่วงนี้รู้สึกวุ่นวายกระวนกระวายใจนะครับมีปัญหานะครับเดี๋ยวอีก สักระยะหนึ่งก็จะดีขึ้นนะครับผมนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนาะจะมีโชคมีลาภนะครับผม ส่วนผู้ที่เกิดวัน อังคารนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารผู้ที่เกิดวันอังคารก็จะมีโชคมีลาภนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ที่การตัดสินใจท่านนะครับ ก็คือหมายถึงว่าท่านชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะนะครับส่วน ปัญหาต่างๆนะครับที่ท่านตัดสินใจหรือว่ารอ เขาเรียกรอฟันธงหรือว่า มีคนยืมเงินหรือ มีคนมาขอยืมเงินหรือว่ามากู้ยืมหรือว่าอาจจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับเพราะว่าการเงินของท่านอาจจะมีปัญหาได้นะครับใบเนี้ยก็คือ ถึงมันจะ ปล่อยไปแล้วนะครับมันก็ยังมีเงินอยู่แต่มันก็อาจจะน้อยลงนะอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาได้นะครับผม นะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับจะมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองนะครับช่วงนี้นะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับเราจะดีนะครับ ต่อเลยนะครับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับโอ้ผู้ที่เกิดวันพุธก็จะมีโชคลาภลอยนะครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่อง เขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นทุกขลาภได้นะครับระวังปวดหัวเข่าปวดหลังนะครับ ปวดเอวนะครับผมหรืออาจจะ คนที่ อายุมากอยู่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ท่าน เขาเรียกจากปกติอาจจะระวังเรื่อง นั่งรถเข็นนั่ง เขาเรียกจะนั่งจะลุกก็ลำบากนะครับ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งครับคนที่เกิดวันพุธนะครับมีโชคมีลาภมีโชคลาภลอยนะครับแล้วแต่ดวงอันนี้หลูดวงอยู่ที่ดวงขั้นนะครับแต่ ไม่ได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ดวงบางคนนะครับช่วงนี้ นะครับจะมีโชคมีลาภนะครับวันผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผม ต่อวันที่เกิดผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสโอ้ตอนช่วงนี้ต้องรับแบกทุกข์หนักหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพก็ลองระมัดระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้ท่านก็ ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับฝันอะไรฝันท่านอย่าเพิ่งฝันไปเยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านผิดหวัง เสียใจได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวัน พฤหัสนะครับ เสี่ยงน้อยๆนะครับเสี่ยงได้นะครับแต่เสี่ยงน้อยอยู่ที่ตามดวงของท่านนะครับอยู่ที่กำลังบุญนะถ้ากำลังบุญมีเยอะท่านก็อาจจะมีโชคท่านกำลังบุญน้อยก็อาจจะไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องงานที่มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวจะคลี่คลายไปเองนะครับแพ้ภัยไปเองนะครับเพียงแต่ว่าท่านไม่ต่อสู้ไม่ฝ่าฟันไม่ ปะทะนะครับหลีกเลี่ยงจะดีที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเองนะครับปัญหานะครับผม ต่อผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นี่ยังไม่มีโชคมีลาภนะครับแต่จะมีงานหรือว่ามีออเดอร์นะครับเข้ามา ลุมเล้านะครับเข้ามาให้ฉลองแต่อันเนี้ยอาจจะได้ โอกาสจะมีถูกหวยก็มีนะครับมีโอกาสถูกหวยถูกรางวัลนะครับมีนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับผมก็ให้ ซื้อดีๆหรือว่าเก็งดีๆนะครับอาจจะมีโชคมีลาภฉลองชัยนะครับ จะมีงานเข้ามานะครับช่วงนี้ คนวันศุกร์ถ้าทำธุรกิจ นะครับการลงทุนหรือว่า ทำสังหาริมทรัพย์จะดีนะครับช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ เขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาอาจจะไม่ยังไอ้นี่อยู่แต่ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะคลี่คลายลงเองนะครับผม นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับมีโชคลาภตามกำลังบุญนะครับเหมือนเดิมนะครับเราบอกว่ากำลังบุญนะครับ ต่อเลยนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับช่วงนี้จะ happy นะครับอาจจะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีโอทีนะครับ เข้ามาอะไรที่ ไม่ประสบความสำเร็จก็จะประสบอาจจะมีการได้แต่งงานถูกขอแต่งงานหรืออาจจะมีคนรักเข้ามานะครับเข้ามาชอบเข้ามาจีบอาจจะเป็น เขาเรียกเป็นเนื้อคู่คู่ครองนะครับในอดีตนะครับจะมาเจอกันนะครับในรอบนี้นะครับอาจจะตกลงปรงใจกันได้นะครับ ทุกอย่างจะสมหวังและ happy นะครับอะไรที่คาดหวังไว้จะสำเร็จผลนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์เนาะตามกำลังบุญนะครับบุญทำไว้เยอะนะครับทำบุญทำทานนะครับ ใส่หยอดตู้น้ำตู้ไฟวัดหรือว่าทำทานให้กับคนยากไร้นะครับ แล้วท่านจะ สมหวังนะครับสิ่งที่ท่านไปขอพรมานะครับจะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้อยู่ที่ บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็ครบแล้วทั้ง7วันนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับช่วงนี้ มีทั้งฝนตกพายุเข้าน้ำท่วมแดดออกไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยสักวันนะครับ อาจจะทำให้ท่านเจ็บป่วยได้นะครับ หรืออาจล้มหมอนนอนเสือหรืออาจจะมีอุบัติเหตุได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผม เพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะครับ ผู้ที่เกิด ตามกำลังวันนะครับรู้สึกว่าจะมีโชคมีลาภกันนะครับแล้วแต่กำลังบุญนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับนะอยู่ที่แต่ละคนอยู่ที่ดวงแต่ละคนที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลกันมานะครับผม ว่าท่านทำมาเท่าไหร่สร้างบุญเท่าไหร่อะไรเงี้ยไหว้พระสวดมนต์ให้ทานให้ศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ ให้ทานทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะครับที่อยากทำอยากกระทำอยากทำบุญอยากให้นะครับผมจะมากจะน้อยนะครับก็อยู่ที่จิตของท่านนะครับท่านคิดดีทำดีทุกอย่างมันก็จะดีกลับมานะครับผม ผู้ที่เกิดวันตามที่ช่วงรู้สึกว่า ไพ่ชุดนี้จะดีค่อนข้างจะดีหมดเกือบทุกคนเลยเกือบทุกวันเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสด้วยนะครับ ไปแล้วครับก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ